สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถ FORKLIFT นะคะ ขนาด 2.5 ตัน คันนี้จะเป็น KOMATSU รุ่น FD25-11 นะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้เครื่องยนต์ 4 สูบเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ จะเป็นงาหมุนได้นะคะ เสาสูงอยู่ที่ 4 เมตรนะคะคันนี้ ค่ะเสาสูงอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ คันนี้จะได้ยางตัน 4 ล้อนะคะ ลูกค้า ใครสนใจนะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะมาเทสคร่าวๆนะคะลูกค้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ ร้านจะอยู่แถวๆเคหะบางพลีสมุทรปราการค่ะ ทดสอบวิ่งนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU 4 สูบนะคะ ลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ